อุ้ยหันหน้าครับ ปลานิลครับกำลังเข้ามาครับ ตัวอยู่ลึกจัง เข้าไม้ค่ำครับมันเลาะมาลายไม้ครับ นี่มานั่งตรงนี้ โอ้ยตื่นเต้นครับรุ่น น้ำมันขุ่นหลายครับทางอื่น โอ้เสียงหายใจแห้งขึ้นแห้งขึ้นว่ะ โอ้ยบ่ถึกจังหวะครับ ปลาหันหน้าให้ เดี๋ยวรอจังหวะจะเข้าครับ ให้ปลาหันข้างให้ก่อน มันหันข้างให้มันสิเข้าปลาเนาะบาดทีนี้ ตายแล้ว อู้ยิงบ่ฮอดครับ ปลาอยู่ลึกยิงบ่ฮอด น้ำมันใสครับแนมยากไม้นี่ อุ้ยแต่เสียดายแต่ว่า อู้ปลาลอยมาซาๆครับตัว สิเข้าป่าครับผมเลยตัดสินใจยิงเลย ปลาสิเข้าป่า อู้เสียดายแต่ว่า อุ้ย อู้เสียดายครับ พออีกบ่น้อครับคำแล้ว ขออนุญาตตัดคลิปครับผม ไล่เข้ามาครับพี่น้อง เจอบักไล่แล้วครับแต่ว่าอยู่ลึกคือเก่าครับผม ค่อยๆลอยข้างล่าง ตัวบ่ใหญ่ครับประมาณใส่ เกือบเกือบโลนี่ มันสิได้ยิงเพิ่นบ่ครับสิขึ้นยิงบ่นี่ อู้บ่ขึ้นครับ ลอยเซยอยู่ อู้สิขึ้นจิบน้ำบ่ขึ้นจิบเลยครับลอย ลอยหาหม้องจิบครับ โอ้ย มือนี้มันเป็นมือยังครับ สองบาทเราบุถือจักบาทอยู่ โอ้ย รอจังหวะจิบอย่างดี ปลาจิบแล้วยิงบ่ถือ เบื้องจิบดีแล้วครับกำลังตั้งหน้าขึ้น อู้มันเนี่ยมันก็อยากเห็นครับมันคำแห้ง โอ้เสียดายแต่ว่ามื้อนี้แหม ตั้งปืนกะแกะศูนย์ออกแน่ครับผมยิงปืนศูนย์ลึงแล้วมัน มันยิงเร่งล่างมัน เร่งยากครับบัดนี้ กำลังสั่งศูนย์มาใส่ใหม่ครับ ศูนย์ผม ปืนตกกงใหม่ครับศูนย์ศูนย์หัก บัดนี้ยิงเร่งล่างโดนแล้วมัน เร่งยากเลยบัดทีนี้โอ้ยเสียดายจัง อุ้ย สองบาทติดเลยครับบักลายหน่อยครับ ปลานิลใส่ใหญ่เติบครับ มาค่ำครับมัน ตรงนี้ไม้เคลื่อนน้ำมันขุ่นครับผม ก็เลยเลาะหาหม่องมันใสครับมาพอหม่องนี้พอดีครับหม่องเก่าเขาเคยยิงปลานิลตอนค่ำ ก็เลยนั่งเบิ่งครับ เห็นอยู่ครับมื้อนี้ โอ้มืออื่นมาแล้วครับสิมาแก้มือใหม่แนวนี้ ไปครับขออนุญาตตัดคลิปจะเข้าครับผม จังพอกันไหมครับ เที่ยมีโอกาสได้ ลำจักบาทเนาะครับเที่ยมันสิค่ำ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วครับผม นั่งจักสามสิบนาทีก่อนครับ เที่ยปลานิลผ่านเข้ามาให้ยิงอีก โอ้เสียดายครับมื้อนี้ ครับก็หลังจากที่เฮานั่งไป พักหนึ่งนะครับ บ่กลับมาอีกเลยครับผม เสียดายครับวันนี้ เวลามัน หน่อยแห้งครับ ไปเลาะข้างล่างหนาอ่างอยู่ครับกลับมา ก็เลาะขึ้นมาเรื่อยครับ เดาใส่จุดนั้นเดาใส่จุดนี้ สี่หาจุดครับน้ำกับคุณ เลยมากลับมาเบิ่งจุดนี้ครับเพื่อมันใสเพิ่นเพราะมันเป็นหางหางอ่างเนาะครับเนาะ น้ำก็เริ่มใสแล้วครับ แต่ว่า มื้อนี้ผมพลาดเองครับ <laughs> เวลาหน่อยครับแต่ก็ใจฮ้อนครับเปล่า ย่านปลาเขาปลาย่านปลานี้เนี่ยครับ เลยเฝ้า ค่ำแล้วครับคลิปนี้ เมื่อยครับ ใจอ่อนเลยครับ <laughs> ยิงปลาสองบาทบ่ถึก ไว้โอกาสหน้าครับจังสิมาเบิ่งใหม่ ถ้ามีเวลากับมื้ออื่นนะครับสิเข้ามาเบิ่ง เพราะว่าน้ำไม้นี่กำลังเริ่มใสครับผมใสแก้วครับแนมเห็นดีอยู่ นี่แหละครับไม้ปราบเซียนแท้ๆแล้วครับนี่ แนมเบิ่งก็ยืนตื่นนะครับปลา แต่ว่ายิงไปบ่ฮอดครับ นี่เสียดายอยู่ครับ มาฮอดนี่ก็สี่โมงกว่าแล้วนะครับนั่งเบิ่ง ว่ามันเคยมาค่ำครับปลาไม้นี่ก็เลยแวะเบิ่ง น้ำก็ใสดีอยู่ครับมื้อนี้ น้ำเริ่มใสแล้ว ที่บ่ได้ลงคลิปโดนๆครับปัญหาคือน้ำขุ่นล่ะครับบ่เห็นปลา ลมหนาวพัดแล้วน้ำมันโยกครับ เฮ็ดให้น้ำขุ่น ขุ่นเป็นสีขี้ตมเลยแหละครับผมทางหน้าอ่างยังเข้าบ่ทันได้อยู่ครับ ตั้งแต่มื้อผมพัดหน้าอ่างเพิ่นก็เข้าบ่ทันได้อยู่ครับ เข้าไปกับขุ่นอีหลีคือเก่าแล้วครับผม ไปแล้วครับคลิปนี้ค่ำแล้ว <laughs> พลาดครับมื้อนี้ได้แฮวครับ ของในน้ำครับมันบ่แน่นอนเสมอไปเนาะ ขึ้นอยู่กับจิตใจของเราครับสินิ่งพอสิได้บ่ครับวิธียิงปลาเนี่ยครับ ถ้าใจนิ่งก็มีโอกาสครับ มื้อนี้เวลาหน่อยครับ จากนิ่งๆก็เลยกลายเป็นฮ้อนครับเป็นฟ้าวไป ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ฮอดบ้านก็สิค่ำหมดละ แฮวครับมื้อนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ